สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมา สอนทำบั๊กในเกมนี้นะครับ granny House นะครับ ในโหมด story ก็คือ ตายแบบตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ครับ ผมตายตรงนั้นใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเลื่อนมาตรงนี้นะครับแล้วให้เรากดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ ใครไม่มีก็หาที่มันคล้ายๆตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไป แล้วพอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราอะไปที่ Granny House แล้วเราก็ลบแล้วเราก็ เดี๋ยวลบ แล้วเราก็ลบ Granny House นะครับ เดี๋ยวเราลบตรงนี้ พอลบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้า Granny House ใหม่นะครับ แต่มันจะส่งผลทำให้เราไอ้นั่นได้นะครับโดนแบนได้นะ ระวังกันด้วยนะครับ
หนูไปอาบน้ำจะนอนแล้วไป
ถ้าใครจะใช้วิธีนี้ต้องระวังนะครับ
ได้ยินไหมที่บอก
เดี๋ยวนะครับทุกคน
ไปไปไป
ตอนนี้หน้าจอแปลกๆนะครับ
ไปเตรียมนอนแล้ว
พอมันขึ้นอย่างนี้เราก็จะเล่นได้นะครับ
จะนอนแล้วได้ยินไหม
มันอาจจะกลับหัวบ้างนะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นได้แล้วครับ คือมันทำได้หลายทีนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อสู้กับตำรวจก่อนนะครับ โหมด story ไม่เท่าไหร่ ตายละ เรียบร้อยนะครับตำรวจ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็แค่มาสอนนะครับ ใครอยากทำก็ทำได้ แต่ระวัง GM แก้นะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ตายบ่อย ใครที่ตายไม่ได้บ่อยมากก็ไม่ต้องทำนะครับ สำหรับเกมนี้เดี๋ยวนะ เข้าใหม่ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวว่าก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปสู้บอสกัน เดี๋ยว อย่าเพิ่งวาดอย่าเพิ่งวาดอย่าเพิ่งวาด บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านี่เดี๋ยวให้ดูบอส บอสขนมนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากช่องราคาฉึกๆด้วยนะ